สวัสดีจ้า มาส่งกล่องกันอีกแล้วจ้ะกล่องพัสดุไปรษณีย์ส่งแบบไม่ต้องไปไปรษณีย์ส่งเอง อยู่เยอรมัน อยู่เยอรมัน เราใช้กล่องอะไรก็ได้จ้ะไม่ต้องจำเป็นต้องกล่องจากไปรษณีย์เนาะ กล่องที่ เราใช้กล่องอะไรก็ได้ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ โอ้อัพตุงอะไรนะ ใส่อะไรลูก ใส่ M โอ้ใส่ M อยู่ฝั่งนี้ <laughs> อือฮึ มีภาษาอะไรมั่ง
อังกฤษกับเยอรมัน
มีแค่สองภาษา ในถังขยะเข้ามาทีนี้
ไม่มี
อ้าว มีภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษ โอลิต้องมาส่งบ่อยจ้ะเพราะว่า ขายเลโก้ได้ แต่ว่ากล่องนี่ส่งไปให้ น้องคนหนึ่งที่ เขาส่งของมาให้โอลี่อยากส่งให้โอลี่บอกว่าทำไมใจดีเท่วะเล่าให้ฟังว่าส่งเห็ดไปเมืองไทย <laughs> ส่งเห็ดไปเมืองไทย โอลี่บอกโอ้โหทำไมกล้าส่งกลัวหายค่ะส่งก็แพงเนาะ เนาะที่มาลุยหิมะกันวันนั้นแหละส่งกันวันนั้นแหละที่เดียวกันนี่ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเดี๋ยวมันจะติดไอ้นี่เขา มันจะติดไอ้ทะเบียนเขา ทะเบียนรถเอารถขยะนี่นะนี่ หิมะไก่หมดแล้วพี่น้องมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะ มันก็ละลายเป็นน้ำแล้ว จ้ะไป เราไปเมืองกัน ไปซื้อของแล้วเราค่อยกลับบ้าน เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาแกะกล่องพัสดุไปรษณีย์จ้ะ มาจากเยอรมันจ้ะ ฉันก็อยู่เยอรมันเขาอยู่เยอรมันจ้ะ <laughs> เนาะน้องเขาทำ ช่องเก็บเห็ด แล้วเขาก็ส่งเห็ดแห้งมาให้ฉันเนาะ ก็ คุยกัน ทักกันทั้งเฟซเนาะแต่ว่าเฟซฉันก็ไม่เล่นแล้วที่นี่ก็ไปทักทาง YouTube อะเนาะเวลาเขาไปเก็บเห็ดเก็บอะไรก็คอมเมนต์เนาะฉันก็ชอบช่องน้องเขาก็คือเขาเก็บเห็ด หาผักธรรมชาติเนาะ เรียนรู้ผักเยอรมันก็เห็ดเยอรมันไปก็มีน้ำใจส่งมาให้ชิมจ้ะเนาะ
น้องเขาไปด้วยกันจ้ะ
ก็ รู้จัก ทั้ง YouTube นี่ก็หลายคนจ้ะเนาะ ก็มีน้องเก็บเห็ดหลายๆคนเขาบอกเขาจะส่งให้ฉันชิมอยู่แต่ว่าฉันน่ะก็เกรงใจเขาเนาะไม่รู้จักกันเนาะ ก็เลย ไม่เอาจ้ะก็รู้จักกันแต่ทั้ง YouTube อะเนาะก็เลยไม่กล้าเอาจ้ะนี่น้องวีก็เลยเอาของเขาเนาะเอาของน้องวีเดี๋ยวเขียน เดี๋ยว เอา ช่องเขาไปนั่นให้ ไว้ตรงคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวฉันจะปักหมุดมาให้ตรงคอมเมนต์เนาะใครอยากเข้าไปชมไปดูก็ไปจ้ะช่องน้องวีมี เก็บเห็ดหาผักจ้ะ เนาะ นี่แหละพี่น้องรู้จักกันแต่ใน โลกโซเชียลเนาะ ก็ยัง มีน้ำใจส่งมาให้ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ หลายเนาะ หลายนะนี่โอ้โหไปหาไม่ใช่ไปหาเป็นวันเลยหรือเนี่ย โอลีไปแอบดู โอลีรู้จักไหมลูก เห็ดผึ้งหวานลูกสไตล์พิน หลายอยู่หลายอยู่เนี่ยโอ้โห ถ้าซื้อนี่หลายได้เนาะ หลายตังค์เลยนี่น่ะ อุ้ยขอบคุณหลายๆน้องหวี ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิม เป็นครั้งแรกจ้ะที่มีคนให้ของ ดีใจมาก ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวทำอะไรกินจะทำให้ดูเด้อจ้ะ โอเคจ้ะ เอามาให้ดู เห็ด จากน้องหวีจ้ะ มีน้ำใจส่งมาให้ขอบคุณมากๆจ้ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ปักหมุดไว้ให้จ้ะ ช่องน้องหวีเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดกับยายหวีเยอรมนี <laughs> ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า